เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม JAMESMER STUDIO นะครับวันนี้หลายคนทักเข้ามาถามนะครับว่าพี่ครับผมจัดทีมตามคลิปแล้วเนี่ยไม่ว่าทีมเฉินหรือ6ปีก็ speed ไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่เร่งปอแล้วเนี่ยเซ็งๆเร่งปอปุ๊บ6ปีไม่ตามเลยพี่แก้ยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมจะบอกเรื่องแหวนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดของ speed มีส่วนตรงไหนที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับจะได้รู้กันว่าเราจะปรับตรงไหนได้บ้างก่อนจะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมร้านเติมเกมถังซานด้วยนะครับผมร้าน Stella Gold Plus มารับบริการรับเติมกันได้นะครับผมราคาถูกปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วก็ฝากบอกด้วยนะครับว่ามาจาก JAMESMER STUDIO จะขอบคุณทุกคนอย่างสูงเลยนะครับผมครับ speed ทีมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับซึ่ง การเร่งต่างๆเนี่ยถึงจะจัดแหวนเหมือนกันเป๊ะแล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่ เราจะมีวิธีแก้วันนี้กันนะครับเดี๋ยวดูตอนตีก่อนว่าทีมนี้เวลาผมตีมันจะเพี้ยนหรือเปล่านะครับโดยปกติเนี่ยมันก็ต้องเพี้ยนทุกคนอยู่แล้วนะครับในการเริ่มต้น แต่เราจะปรับในตอนที่ปอมันกลางเขตได้แล้วนะครับ ตอนนี้6ปีกยังกลางอยู่เป็นทีม auto นะครับ6ปีกกลางขั้นไว้ปอจะได้ stack เกรดน้อยลงนะนี่เป็น2ละ รอดูอันนี้ผมอาจจะตีไม่แรงมากนะครับแต่ให้ดูไปก่อนปอกลางเรียบร้อย ไปมึงนะ หลายรอบนะเสีย turn เซียงเซียงเห็นไหมครับกด1ทีนะครับเซียงเซียงกับ6ปีกมันนับมันช้ากว่าเห็นไหมครับเซียงเซียงเร็วกว่า6ปีก ให้ เร่ง6ปีกทีหนึ่ง แล้วกลับไปเร่งปอบเหมือนเดิม ดูซิว่ามันจะกลับเหมือนเดิมไหม เห็นไหมครับ นี่คือการแก้ ครั้งเดียวเสร็จเลย เวลาบางคนเริ่มมาเนี่ยมันไม่เพี้ยนนะครับก็ไม่มีปัญหา บางคนเริ่มมาเพี้ยนก็ให้แก้คือ เร่ง6ปีกทีหนึ่งถ้าเร่งไม่หายนะครับให้ตีธรรมดา เสียงๆนะเตะธรรมดาเลย แล้วค่อยกลับมาเร่งใหม่ มี2อย่างที่เร่งทำอย่างนี้ได้นะครับก็คือ เร่ง6ปีกกลับมานะครับแล้วก็ไปดึงปอบปกติ นะครับก็ไม่เพี้ยนละกลับมาเหมือนเดิม ดูดิ รอบต่อไปยังเพี้ยนไหม เวลาดูแท็บนะครับตอนนี้มันเป็นลำดับการลงมือเราจะดูยากหน่อย มันอาจจะไม่ยากมากแต่เราไม่รู้ว่าอะไรมันนำ ช้าหรือเร็วนะครับเราไม่รู้ว่าห่างกันเท่าไหร่ให้กดติ๊กหนึ่งทีครับเราจะรู้เลยว่าตอนนี้มันห่างกันแค่ไหน6ปีกกับเซียงๆนะครับ ระยะการห่างของแถบลงมือนะของผมเนี่ยแทบจะไม่ห่างกันด้วยซ้ำมีแค่ศัตรูมาขั้นไว้นะครับ ไม่ห่างกันเลย ไม่เพี้ยนเลยเห็นไหมครับเป็นปกติเย่หัวผมเล่นก็ไม่เพี้ยน แต่ทีมเฉินจะมีไอ้เจ้าของคีลมอยู่ นะมีปัญหาแน่นอนคือหลุดนะครับ เพราะว่าเร่งเยอะเกิน นี่ นะเซียงเซียง6ปีกจะต้องอยู่ข้างกันเสมอ เร่งปอ ก็จะระดับการห่างนี่ห่างกันมากเลยเห็นไหมครับ6ปีกกับไอ้นี่ห่างกันเยอะมากมาดูกันว่าส่วนไหนที่มีผลต่อ speed นะครับโดยรวม อย่างแรกนะครับ ถ้าคุณต้องการไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยไปยังทำช้า6ปีกไม่ได้ เซียงเซียงยังต้องเปลี่ยนเป็น พันปีอยู่นะครับหรือว่าไม่เกิน 10,000 แค่10,000เดียวพอไม่ต้องเกิน 25,000นะครับแค่10,000เดียวพอ นะถ้าเกินนี้ก็จะทำให้เพื่อน2คนนะครับลำดับสุดท้ายเนี่ยเร่งทันที เราไม่ต้องการอีก1ตัวเราต้องการแค่ตัวที่เราจะเร่ง1คนนะครับ ที่เรา mark ไว้กับตัวที่นำมาก็คืออีกตัวเดียว เอาง่ายว่าเราต้องการเร่งแค่2ตัว นะครับปอกับ6ปีก ถ้าเรา 25,000 มันจะเร่งตัวอื่นมาด้วยเช่นเย่หัว ทำให้เทอมเราเพี้ยนได้เพราะว่าบางทีมันเร่งจน speed เราเกินนะครับเย่หัวนะ เพราะว่าทีมนี้ยังไงเราต้องใช้ในการ ใช้ skill นี้ในการเร่งนะครับเพราะว่าทีมเรายิ่งออกเร็วก็ยิ่งได้เปรียบเนาะยิ่งทำ damage ได้เยอะ วงแหวนเนี้ย เราเปลี่ยนเป็น speed ได้ นะครับแต่เย่หัวคุณจะเร็วมากก็แล้วแต่เปลี่ยนเป็นแสนปีได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ แต่ผมใส่แหวน ATK อยู่ก็เลยต้องการ ATK อยู่ นะแล้วแต่ว่าเราจะ ใส่แหวนแสนปีหรือจะ 90,000 ตามสบาย แต่ก็มีผลเหมือนกันเพราะว่าถ้าคุณใส่ 100,000 คุณจะได้ speed เพิ่มอีกถ้าลำดับของ6ปีกกับเซียงเซียงไม่ห่างกันมากครับคุณอัดเย่หัว speed แค่ไหนก็ไม่มีปัญหา นะแค่เย่หัวอาจจะ turn เยอะขึ้นก็ต้องลองดูในส่วนของ speed เย่หัวด้วยนะไหมครับผมจะไม่เกินกัน5นะครับถ้าเกิน5มีปัญหาแน่นอนเนาะประมาณ2อ่ะห่างกัน2กำลังดี2หรือ3นะครับส่วนปอกับฮูเรน่าเนี่ยคุณจะอยู่ลำดับไหนก็ตามสบายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อยู่ไหนก็ได้ นะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลี่ยนอะไรไปนะครับแต่ขอให้ DK ปอเยอะที่สุดสำหรับทีมนี้ก็พอนะครับถ้าคุณอยากแรงยิ่ง ATK ปอเยอะก็ยิ่งแรงเท่าตัวเพราะว่าชั้น1ก็คือเพิ่มไป 45% นะครับมันจะเอา ATK ไปเพิ่มให้กับทีมส่วนไป
陈大人，
ถ้าทำช้ากว่า6 ปีกไม่ได้ที่บอกนะครับก็ให้มันเร็วไปเลย
请为我指引前行的方向。
ใส่แหวนตามปกติก็คือ speed เป็น 2211 นะผมก็ใส่ให้มันยืนได้ก็พอนะครับเด้งเลือดเอา นะ ใครที่ยืนไม่ไหวก็ใส่เด้งเลือดนะฟื้นฟูมากมายช่วยได้เยอะถ้าคุณทำให้ไปช้ากับ6ปีกสิ่งที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูผมจะใส่ AD speed ไปก่อน เพื่อให้มันเร็ว แล้วผมก็ถอดกระดูก ถอดแหวนก่อนนะครับ ยังช้า ผมถอดให้หมดเลยไปผมช้ากว่า6ปีกแล้วอันเนี้ยโอเคเลยนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องเสียไปคือกระดูกเนี่ย จะไม่มี speed เลยนะครับห้ามมี speed แม้แต่ชิ้นเดียวคุณต้องใส่ชิ้นที่กากๆไปก่อน เช่นขาผมเนี่ย speed มันได้เยอะ แล้วบวกมาเยอะด้วยผมก็ใส่ไม่ได้นะครับ เซ็งๆก็เช่นกันก็ต้องใส่แหวนกระดูกเขียวไปก่อน เนี่ยขามีไหม speed 2ชิ้นก็คือห้ามใส่สิ่งที่ต้องแก้อีก1ตัวนะครับถ้าใครฟังไม่ถึงนี่เพี้ยนแน่นอน เย่หัวของคุณแหวนที่1นะครับต้องถอดออกสายนี้นะต้องเปลี่ยนเป็นการฮิวแทนแล้วก็เปลี่ยนนี้เป็นแสนปีแทนเปลี่ยนแบบนี้เลยก็จะช่วยให้คุณนั้นไม่มีปัญหาเรื่องของการเร่งเพี้ยนแล้วพอเย่หัวเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับทำให้2ตัวหลังของคุณนะที่ใส่กระดูกน้อยๆเนี่ย
灵药不相识，
ยืนได้สบายขึ้นนะครับเพราะว่าเด้งเลือดตลอด
有没有白牛何一相迎？
turn เลยเดี๋ยวสอนก่อนว่าทำยังไงให้6ปีกมี speed ก็คือกระดูกกลางถ้าใครใส่กระดูกกลางของถุงเป็นค้อนก็จะได้ speed อยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยคนที่ไม่มีนะครับ1ก็ชีพจรที่4นะครับที่จะเพิ่ม speed up แค่120ก็ได้นะถ้าอัพ140ไม่ได้ก็เอาแค่120พอจุดแรกนะครับที่เพิ่ม speed ได้จุดที่2คือ กระดูกนะครับก็มีแค่4ชิ้นนี้นะครับก็จะมีหัวลำตัวขาซ้ายขาขวาที่จะมี speed นะครับอย่างละ 2.6 มาดูที่แหวนนะครับแหวน7อันนี้เลยถ้าคุณ 70,000 นะคุณจะได้ speed เลย และรู้ได้ไงครับผมอันอื่นไม่มีนะครับอันอื่นไม่มีมีแค่แหวน7ที่เป็นส่วนอันแรกนะครับที่เป็นส่วนหัวเนาะที่ซับนะอันนี้ 50,000 นะเห็นไหมมันจะไม่มีนะครับถ้าเราอัพขึ้นไปเนี่ยถ้าผมไปดูที่ 70,000 นะ นี่ครับมันจะเพิ่มมา 7.2 เลย ถึงทำไมผมถึงไม่ใส่นะครับเพราะว่า speed มันนำ นี่แหละที่คือประเด็นที่ผมไม่ใส่มันนะครับ ถ้าเราอัพ 70,000 เราจะได้ speed 2.7 ถ้าคุณอัพขึ้นอีกก็ได้อีกนะ ผมจะใส่ให้ดูก่อนมันจะบอกเลยว่าเพิ่มเท่าไหร่เห็นไหมครับ ถ้าคุณอัพเป็น 80,000 คุณจะได้ speed เพิ่ม เป็น 10.8 เลยดังนั้นคุณจะสามารถเพิ่ม speed ได้โดย หรือว่าลดนะครับก็คือตัวเนี้ยคุณต้องไม่ใส่ speed ไม่ต้องการ speed ก็ถอยลงไปนะครับเพราะว่าคุณทำให้มันถึง 350,000 ไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับใส่แค่นี้แค่ 250,000 ก็พอคุณก็มาเพิ่มตรงนี้แทนเพิ่มเป็นเอาจริงผมใส่แค่ 70,000 ก็พอละตอนนี้ผมยังหาอีกแหวนไม่ได้นะ2แหวนหาไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้บวกนะครับถ้าทำได้ก็น่าจะเกินเสี่ยวไปแล้วเรียบร้อย นะก็แค่แหวนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่เพิ่มเยอะสุดแล้วนะครับ speed คุณก็จะนำเลยทันทีนะ
浩荡
โอเคมาดูกันนะครับอ๋ออย่าลืมนะครับเซียงเซียงเปลี่ยนแหวนเป็นแสนปีด้วยนะทีมนี้ต้องการให้6ปีนะเขาให้ติดเขียวรัวๆนะครับใครที่แหวนไม่
任我东西。
200,000 ปีนะแหวนเขียวนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ทีมนี้ไปใช้ทีมแรกดีแล้วนะครับ
我圣剑，
ทีมนี้มีผลก็ 200,000 ปีมากที่สุด
任我东西。
ใครไม่ถึงก็ไม่จำเป็นนะครับ ตอนนี้6ปีผมเบิ้ลเยอะไปหน่อย
请
ผมจะปรับให้ปอเหลือแค่4เกตแล้วค่อยใช้นะครับไม่ก็1เกต6ปีกมันเบิ้ลเยอะไปหน่อยใครที่6ปีกไม่ใส่เบิ้ลก็ ไม่ต้องทำนะครับ นี่มันเบิ้ล ผมต้องการให้ปอมันใช้เกตน้อยๆในการกลางนะ แล้วก็เลยปรับ6ปีกไม่ให้มันกลางนะครับเดี๋ยวมันแย่งปอ
微吟短歌。
เหลือแค่4เกต ให้ครบ6ไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ทีเดียว แล้วแต่ว่าเราจะกางตอนไหนนะเห็นไหมมันจะใช้ stack น้อยนะครับ
正在翱翔。
อ่ะ น่าจะ ได้แล้วนะครับ turn นี้ก็สามารถกางได้นะครับ แล้วก็ stack ครบพอดี โอเค เรื่อง turn ยัง ปล่อยไปก่อนนะครับ
此方乐土，
โอเค เสร็จแล้ว
为什么你不敢直视我？
6 ทุกตัวเรียบร้อย ทีนี้ เราจะใช้ทีมนี้เพื่ออะไรนะครับ ดูกัน นี่ เดี๋ยวดู turn หน้าดีกว่า turn นี้ยังงงๆนะครับเราบางคนยังไม่ทราบ
浩荡沧海，
เราต้องการให้ทีมนี้มันทำให้เขียวเนี่ยเกิดผลที่สุด เดี๋ยวดู6ปีกเขาออกนะครับ ตอนนี้ติดเขียวเห็นไหมครับ
缘情临险，
turn นี้ติดเขียวนะ
归隐短歌。
นี่6ปีก6ปีกมาติดเขียว1ที ไปออกไป1ทีไม่ออกนะครับ ลืม auto คือถ้าไปออกปุ๊บ
正在翱翔。
สิ่ง ทำให้6ปีกติดเขียวอีกรอบหนึ่ง พอจะนึกภาพออกไหมฮะ นี้ตีธรรมดาครับ เพื่อให้เขียวไม่หาย เอาใหม่นะ เอาใหม่ เวลาเราเร่งปุ๊บไปกับ
缘情临险，
6 ปีกมันจะมาด้วยกันนะ มันจะเป็นการ ได้ damage ที่ค่อนข้างรัวมาก แต่ก็ทีมนี้จะค่อนข้างแกว่งนะครับ ทีมแบบ damage แกว่งหน่อย ติดเขียวตี ไปออกครับ
缘情临险，归
ไปออก แต่6ปีกไม่ตามอันนี้ก็ซวยไปนะ
春燕北归。
<laughs> ทีนี้ดึงใหม่ ถ้ามันติดเขียวก็จะตีใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้มันไม่ติดนะครับ ก็ ดวงดีไปหน่อยนะ
服从我，
เขาเรียกว่าจุดที่ว่าไปไม่พาน้อง6ปีกไปด้วยเนี่ย
好吗？情阴潺潺，
ก็ทำให้
清香涤心。
เพี้ยนนะครับ ไม่ได้เพี้ยนที่ speed อะไรนะ เพี้ยนที่ damage บางทีมันแกว่ง บางทีติด บางทีไม่ติด รอบนี้ติดไหมลองใหม่ ลองดูครับ ไม่เบิ้ลดีมากไปออกไหม
沧海。
6ปีกออกปุ๊บติดเขียวใหม่เห็นไหมครับ ทีนี้เสียงเร่ง6ปีกจะตามมา นี่ แล้วไปก็ออกใหม่อีกรอบหนึ่ง ปุ๊บเขียวมาใหม่ไหม <laughs> นี่ไม่ติดก็ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าทำไมทีมนี้มันถึง damage แกว่งไปแกว่งมาบางทีแรงบางทีไม่แรง อยู่ที่ไปเลยนะครับ แต่ถามว่าแก้ได้ไหม ก็แก้ได้นะเอาตีปกติมาแต่ว่าทุกครั้งที่ไปออกมันก็จะพาทีมไปด้วยอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาแบบนี้แหละครับมันคงตัวละ
浩荡沧海，
พอติดเขียวมันเสือกพาออกนะก็ประมาณนี้แหละ
雨燕正在翱翔。
แล้วก็ห้ามใช้เบิ้ลนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เบิ้ล ก็แค่สลับไปไปมาไปมาแบบนี้
为什么你不敢直视我？
ถ้าใครขี้เกียจก็ไปใช้ทีมแรกนะครับ ทีนี้มันเป็นการ
缘情明显，
เร่งในการตีบอส ไม่ว่าตัวไหนก็ตามนะ
微云
ที่เป็นกิจกรรมตีสัตว์ยักษ์อะไรเงี้ย
余音。
อันนี้ก็มาลองให้ดูคร่าวๆนะครับ คร่าวๆขำๆ แหวนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ได้ประมาณนี้
缘情明显，
ลองใหม่อีกรอบครับ ติดเขียว
微云光明的
ไปพาออกใหม่ๆครับ
众杀，随我突出重围！
ติดเขียวแล้วเห็นไหม
春燕
เร่งมาใหม่ 6 ปีกตามครับ ใครที่ speed ไม่ตามแบบนี้ เหมือนเดิมครับ เร่งไปที่ 6 ปีกใหม่อีกรอบหนึ่ง
浩荡沧海，
เหมือนเดิมเลย
任我东西。
เห็นไหมครับ เขียวทุกๆรอบเลย ไวขึ้น แน่นขึ้น แรงขึ้น ประมาณนี้ครับ
琴音潺潺，
อันนี้ก็เป็นเทคนิค
轻伤心。
สำหรับการตี 6 ปีก นะสำหรับทีมไปช้ากว่าแล้วก็แหวน 200,000 ปีแหวนเขียวนะ ใครไม่ถึงก็ไม่แนะนำเท่าไหร่
我已率先登上寻奇的桂冠。
ที่เหลือ ใครจะทำยังไงก็ลองดูนะครับ โอเคครับสำหรับทีม 6 ปีกก็ประมาณนี้เลยก็ลองไปปรับแก้ดูนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าคุณต้องการไปให้ช้ากว่า 6 ปีกนะครับ คุณต้องทำเย่หัวให้เป็นฮิวเลือด
红扑扑的苹果，
แล้วก็เซียงเซียงเป็นแสนปี
云燕回乡时，
นะครับ ถึงจะใช้ทีมนี้ได้ดี
也能有白鸟古意相迎。
ส่วนถ้าใครไปเร็วสุดอยู่นะครับยังเร็วกว่า 6 ปีกก็ไม่ต้องทำอะไรครับทำให้ไปเร็วไปเลย แล้วก็ใช้เซียงเซียงเป็น 8,000 ปีพอ
你才追不到我！
10,000 ปีก็ได้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทีม ส่วนปอกับ ผลหน้าแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย ส่วนทีมเฉินไม่ใช่ทางลับก็เหมือนกันนะครับ ก็ห้ามเซียงเซียง ห่างกันเกิน 5 นะ ถ้าห่างกันเกินก็จะมีจังหวะแซงเข้ามานะครับ
红扑扑的。
เย่หัวจะ stack 30 แล้วตีธรรมดานะครับ เวลา auto นะ ก็จะเพี้ยนช่วงแรกให้เซียงเซียงดึงเฉินกลับมา
你才追不到我！
แล้วตัวที่มีปัญหาที่สุดก็คือ เจ้าตัวนี้ครับ ใครที่ใส่แสนปีเนี่ย บางคนไม่มีปัญหา บางคนมี บางคนที่มีนะครับ ก็ให้เปลี่ยนจากแสนปีเป็น 50,000 หรือ 90,000 ก็แล้วแต่ เพื่อลดการเร่งแถบลงมือที่มากไปนะครับ จัดกันเหมือนกันบางทีเร่งยังเพี้ยนอยู่เลย ก็ลองปรับดูครับ มีแค่นี้ คล้ายก็6ปีกนะ วิธีการแก้วิธีการเร่งนะครับ ปัญหาต่างๆ อยู่แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็การลดเพิ่ม speed ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนด้วย หวังว่าจะตีกระดูกได้แรงขึ้น แล้วก็ทีมไม่เพี้ยนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย